สวัสดีมิตรรักแฟนเกมและชาวลอสซานโตทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Zenzozay คลิปนี้เราก็ขอไม่เน้นฮาแล้วกัน เราเน้นสาระนะ สาระนี่ที่เขาเอาไว้ใส่ในยำนั่นมันสาระแน่เฮ้ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าบางทีนี่มีคนที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อเพื่อนไม่ได้อยู่ในรายชื่อ crew เดียวกัน แต่ว่าเขาจอยตามเรามาได้ไง แล้วก็ย้ายกี่เซิร์ฟมันก็ตามมามันชัตเตอร์กดติดวิญญาณถ้ามองภาพไม่ชัดเดี๋ยวเราจะสมมุติเหตุการณ์ให้ดูขึ้นมานะครับสมมุติว่าไอ้นี่มันเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่วันๆมันไม่ทำมาหาแดกอะไร แม่งไล่ยิงเขาไปเรื่อย เพื่อนไม่คบขาดความอบอุ่น และผู้เคราะห์ร้ายก็คือไอ้นี่ไอ้เสื้อลายทางกับไอ้เสื้อคลุมสีดำลายเสื้อสีแดงตัวนี้อีกตัวหนึ่งส่วนพี่ดำคนนี้นี่ออฟไลน์อยู่ไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟแต่ว่าเป็นเพื่อนกับไอ้พี่บึกคนนั้น ทั้งสามอยู่ crew เดียวกัน ทีเนี้ยไอ้สองคนเนี้ยมันมาเล่นด้วยกัน แล้วมันก็โดนไอ้พี่บึกคนนั้นน่ะตามมาซ่อมจนสลบแต่ไม่ตาย ทีนี้ไอ้สองคนมันก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ยทำไมไม่มีรายชื่อเพื่อนไอ้บึกแต่ไอ้บึกมันจอยมาได้ไงวะและแถมย้ายหนีกี่เซิร์ฟแม่งก็จอยตามมาได้อย่างกับมีรายชื่อเพื่อนนั่นเป็นเพราะว่าไอ้สองคนเนี้ยมันไม่รู้ว่าไอ้ดำเพื่อนมันเนี่ยมีรายชื่อเพื่อนของไอ้บึกอยู่ ถึงต่อให้ไอ้ดำมันออฟไลน์อยู่นะฮะแต่ว่าไอ้นั่นมันก็ยังจอยตามมาได้นะเป็นเพราะว่าไอ้บึกมันจอยตามจากรายชื่อ friend crew นะครับมันไม่ได้จอยตามจากรายชื่อเพื่อนนะฮะมันก็เลยสามารถเข้ามาได้ และนี่ทรงผมอะไรของมึงวะเนี่ยแฟชั่นเผ่าไหนวะสรุปคือทุกคนที่อยู่ในรายชื่อเพื่อนของไอ้บึกเนี่ยมันอยู่ crew ไหนไอ้บึกก็จะสามารถจอยตาม crew นั้นไปได้อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาบอกวิธีในการแอบดู crew ของเพื่อนนะครับรวมถึงวิธีในการจอยตามไปหาคนอื่นๆใน crew นั้นด้วย เริ่มจากการกด Escape ขึ้นมานะครับไปที่ออนไลน์ฮะต่อมาไปที่ crew crew เสร็จก็มาที่ Friend Crews ตรงนี้นะครับก็จะเป็น crew ทุก crew นะฮะที่เรามีอยู่ในรายชื่อเพื่อนของเรานะฮะอย่างของผมมีรายชื่อเพื่อนคนหนึงอยู่ ดี เค ที เอช นะครับเราก็จะสามารถกดเข้ามาดูประวัติของ ดี เค ที เอช ได้ว่ามีใครออนไลน์อยู่บ้างอยู่ ranking ที่เท่าไหร่โลโก้ crew เป็นยังไงมีสมาชิกกี่คนสร้างเมื่อไหร่และมีใครอยู่ใน crew นี้บ้างก็จะสามารถเช็คได้หมดเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาไล่เช็คของเราคร่าวๆก่อนเลยนะครับว่ามี crew ไหนบ้างนะอ่ะอย่างโจรห้าร้อย Family อันนี้กดเข้ามาดูนะ มีสมาชิกอยู่ สามสิบแปด คนสีประจำ crew สีชมพูอะไรอย่างงี้ดู Mercenary สีประจำ crew สีแดง มีสมาชิกอยู่ ยี่สิบสาม คนแล้วก็ไม่มีใคร on เลย อ่ะ The Gang ที เอช อันนี้ crew ใหญ่น่าจะมีคน on อยู่บ้างนะครับ กดดู View Member ดูประวัติ crew โอ้โห ห้าร้อยสี่สิบ กว่าคนนะฮะสมาชิก มีคน on อยู่ด้วย ลองเลือกมาสักคนแล้วกันนะฮะ อ่ะ มีจอยเกม มี send invite แล้วก็มีโชว์โปรไฟล์ด้วยนะฮะ ดูโปรไฟล์ได้นะครับ จอยเกมก็ได้ เชิญมาก็ได้ คือเหมือนกับเป็นรายชื่อเพื่อนคนหนึ่งไปเลยอะนะ อ่ะ ลองจอย อ้าว fail นะครับ เข้าไม่ได้ แสดงว่าอันนี้เขาอาจจะอยู่ในออฟไลน์ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองหา crew อื่นดูแล้วกันนะครับว่ามีใครออนไลน์อยู่บ้างไหม อ่ะ crew วูฟนะครับ มีคนออนไลน์อยู่คนนึง ลองจอยดูซิจอยได้ไหมอ้าว fail อีกแล้วเข้าไม่ได้ เดี๋ยวลองจอยตามครูนี้ดูแล้วกันนะครับเพราะเห็นเป็นครูที่เขาเพิ่งสร้างไม่นานน่าจะพอมีหน้าใหม่ที่แบบเพิ่งเล่นแล้วยังแบบขยันขยันฟิตฟิตอยู่นะฮะ นี่ไงได้แล้วคนนี้ อ่ะเราจะจอยตามเข้าไปดูนะครับ เฮ้ยจอยได้เลยเว้ยรอบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพความเป็นอยู่ของเขาพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ อ่ามีการฆ่ากันในเซิร์ฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย What the fuck? อ้าวอยู่ในตึกเฉย โอ้โห เข้ามาอยู่ได้ยังไง งงมาก โดนแฮกเสกมาหรืออย่างไร โอ้โห บั๊กในตึกสายแล้วยิงออกไปข้างนอก มาเป็น เอส เอฟ เลยมึง นี่กูต้องเอามีดเฉือนมุมตึกด้วยไหมเนี่ย แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ห้องเดียวกับคนที่เราตามเข้ามาแล้วนะฮะ อย่างนี้เขาจะย้ายกี่ห้องเราก็สามารถตามได้ทั้งๆที่เราไม่ได้มีรายชื่อเพื่อนแล้วเราก็ไม่ได้มีไม่ได้อยู่ในครูเขาด้วย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปไล่ยิงเขาตายจนเขาหนีออกเซิร์ฟไปแล้วเราก็ตามมาอีกเซิร์ฟเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะไม่รู้เลยว่าเราตามมาได้ยังไงนะฮะก็หวังว่าตรงนี้น่าจะคลายข้อสงสัยของใครหลายๆคนได้แล้วนะฮะ และที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับไม่ได้สนับสนุนให้ตามไปไล่ยิงใครจนหัวร้อนนะฮะแต่จะให้คนที่เขาไม่คิดจะสู้เนี่ยเขาจะได้มีช่องทางในการหลีกเลี่ยงได้อย่างถูกต้องนะครับไม่งั้นหนีไปทำมาหากินเซิร์ฟใหม่พวกก็ตามมายิงกันอีกไม่จบไม่สิ้นคนจะทำมาหากินก็ไม่รู้นะครับว่ามันจอยตามมาได้ยังไงนะฮะมันตามมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีเลยนะใครที่เจอกับพวกนี้ตามมารังควานนะครับก็บอกให้คนในครูเนี่ยลบรายชื่อมันทิ้งไปเลยนะหรือถ้าไม่รู้ว่าใครชักศึกเข้าบ้านนะฮะอีกวิธีนึงที่แนะนำก็คือการตั้ง Active ครูเป็นครูอื่นไปเลยนะฮะอย่างนี้เขาก็ไม่สามารถจอยตามเรามาได้แล้วนะครับก็จบกันไปเท่านี้นะฮะสำหรับสาระของวันนี้นะฮะพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราหรือคลิปของเรามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยแล้วกันนะครับอ้าวอีเจนี่มองหน้ามองหน้าเหรอมองหน้านี่ต้องซ่อมแล้วต้องซ่อมยังไม่ตายใช่ไหมเอาให้ตายอากาศร้อนอย่างนี้นี่น้องเขาเสียชีวิตจาก heat stroke แน่นอนผมก็เคยโดนซ่อมจนสลบเหมือนกันแต่ผม ยังรอดมาได้